คิดว่าจะได้พบได้เห็นนายกเติมลิฟต์กลางสภาบนบัลลังก์ที่ข้างล่างกำลังอภิปรายเรื่องงบประมาณแผ่นดิน
ไม่ได้เอาสมาธิไปจดจ่ออยู่กับการแก้ไขปัญหาของประเทศ หรือการนำประเทศผ่าพ้นวิกฤต
ไม่รู้ว่าจะพร้อมเป็นนายกกี่โมงผ่านมาเกือบปีแล้วไม่มีอะไรดีขึ้นเลยดูคนอายุเท่ากันอย่างหัวหน้าเท้งอภิปรายบ้างชัดเจนความรู้แน่น inner มีพลังไม่ต้องอ่านโพยตัดภาพมาที่คุณนุ้งอิงไม่รู้ว่าที่อ่านอ่านไปท่านเข้าใจเนื้อหาบ้างไหมหรือแค่สักแต่อ่านให้มันจบๆไปกันละคะ
ใช้จ่ายงบประมาณที่ได้รับจัดสรรอย่างมีประสิทธิภาพ
รัฐบาลเพื่อไทยตั้งงบขาดดุลสูงจนเกือบชนเต็มเพดานครับ
แต่ดูทรงถ้าเดินออกไปได้คงไปแล้วโคตรฝืนดูสภาพประเทศตอนนี้ก็ไม่แปลกใจเศรษฐกิจไม่ไปข้างหน้าสักทีเห็นแล้วชาวเน็ตก็อดแซวไม่ได้บอกนักเรียน present หน้าห้องยังทำได้ดีกว่านี้บางก็บอกว่าสีหน้าและแววตาของอุงอิงเหมือนกำลังจะสื่อไปถึงคุณพ่อว่าหนูเริ่มไม่สนุกแล้วนะโมเมนต์ตอนแถลงการลืมหยิบโพยมาก็มีพายกระซิบอยู่ข้างหูตลอด
ของการเราเราอะไรนะคะ ไม่ไม่ใช่ใช่เราเราเราไม่ได้เราไม่ได้จะ
จนอดถามไม่ได้เลยจริงๆว่าที่มาเป็นผู้นำท่านได้ทำการบ้านมาก่อนไหมหรือมาเพื่อช่วยพ่ออย่างเดียวเลยลีลาการอ่านแถลงเหมือนนักเรียนม สาม นำเสนอรายงานหน้าห้องแค่เปลี่ยนเวทีมาเป็นระดับประเทศเท่านั้นขนาดว่าคุณนุ้งอิงอ่านจาก ไอแพด ก้มหน้าก้มตาอ่านอย่างเดียวก็ยังไม่วายอ่านผิดอีก
ผลประกอบการผลผลตอบแทนการผลิตและจำหน่ายน้ำตาลทรายขั้นสุดท้ายนะคะ
ทำเอานึกถึงตำนานอาปูของเธอขึ้นมาเลยอาหลานเขาถอดแบบกันมาไม่เกินจริงนี่สินะนายกลูกคุณหนูจะทำอะไรก็ย่อมได้อย่างช็อตนี้ดึงโทรศัพท์อีกคนไปเซลฟี่ว่าแย่แล้วแต่เดินเข้าห้องประชุมที่เขาห้ามเข้านี่สิแย่ยิ่งกว่าแถมนับวันความเดือดาก็ยังเฉิดฉายไม่หยุดเป็นเจ้าภาพเลี้ยงอาหารแขกบ้านแขกเมืองแต่พอเจ้าภาพพูดเปิดงานจบกลับรุกไปเข้าห้องน้ำเอาดื้อๆปล่อยให้แขกต้องรอจะกินก่อนเจ้าภาพก็ไม่ได้มารยาทอะเนาะพอกลับมาก็ยังเล่นโทรศัพท์เติมลิปสติกบนโต๊ะอาหารไปอีกแถมช็อตนี้ไม่รู้ว่าไม่นักข่าวดีเกินไปหรือนายกบ่นเสียงดังไปหน่อยเหนื่อยเนาะเสียงดังฟังชัด
บอกว่าเหนื่อยแล้วเหนื่อยเหนื่อยมาก
ทำเอาประชาชนบอกพวกเราเหนื่อยกว่าหาเลี้ยงปากท้องได้ในแต่ละวันไม่ง่ายมีนโยบายไหนบ้างที่มาเยียวยาประชาชนจริงๆด้านมดดำก็ลั่นแล้วว่าสมัยหน้าเพื่อไทยลำบากแน่คนผิดหวังไปหมดแล้วกอบกู้ตอนนี้ก็เห็นทีจะไม่ทันการแต่ใครจะวิจารณ์ยังไงก็ช่างนายกไม่แคร์รับมือได้หมดอย่างเรื่องการแต่งตัวท่านก็บอกแล้วว่าอย่าโบยความผิดให้เสื้อผ้าเลยดีไซเนอร์ทุกคนตั้งใจออกแบบมาเป็นอย่างดีหากจะว่าก็ว่าที่ตัวดิฉันนี่แหละที่มันสั้นไปเองอันนี้ก็เรื่องจริงเถียงไม่ได้ซะด้วย
เออฉันมันอ้วนฉันมันไม่สวยฉันมันสั้นเธอไม่ชอบฉันเธอว่าฉัน
ถึงแม้บทบาทความเป็นผู้นำประเทศของเธอจะค่อนข้างติดลบในสายตาชาวเน็ตส่วนมากแต่ในด้านความเป็นลูกกตัญญูรักครอบครัวต้องยกให้ท่านยืน